ต้อง กลับลาดลีครับ แต่ว่าดูอยู่ว่า จะกลับลาดลีหรือกรุงเทพดี มาลาดลี แค่3 วันเอง Where are you? At home. At home ราชบุรี ต่างจังหวัดอะ อยู่ต่างจังหวัดอะ องค์ป่านรางวัลที่2คืออะไรอะ สวัสดี300คนด้วยนะครับ สวัสดีครับ400แล้ว400คนแล้ว ดีครับ ทำไรอยากกินมะกรูดไหม มะกรูด ภาษาเมืองนอกเขาจะเรียกว่า เลมอนป่ะมะกรูดอะ กินโนมะกรูดอุ้ย มันเป็นอย่างเงี้ย มันเลอะดินนะ พี่ขับแท็กซี่ป่ะ อยากนั่งไหมล่ะ อยากนั่งแบบพี่ขับให้ นี่กล้วย ก็ เปลี่ยนไงอะ กล้วย บานาน่า อันเนี้ยบานาน่า อันนู้นก็บานาน่า เห็นไหม ที่ไหนที่บ้านผมนี่แหละ ไปไหนแล้วครับ คือบ้านผมอะ มันจะมีศัตรูตัวสะไพ ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแตนนะฮะ เพราะถ้าเราเข้าไปใกล้มันเนี่ยเรา จะโดนต่อย เราก็จะหน้าบูด หน้าปูดอะอย่างเราหน้าปูด สวัสดีสาวชุดเขียว สวัสดีอยู่มาตั้งนานไม่เคยเจอเลย แต่ไม่ต้องเจอก็ดี <laughs> โห ทุกคนเคยนี่ปะเคยดูหนังธี่หยดปะ ธี่หยด บ้านแถวบ้านผมอะ อยู่แถวๆนั้นแหละ อยู่ใกล้มันไม่ได้ใกล้กันแต่ว่ามันอยู่แบบ อยู่แถวๆนั้นอะ แล้วแบบทางเข้าบ้านผมอะคล้ายๆกันเลย สวัสดีจ้า800คน มันสวยเนาะ ระวังเจอนะ <laughs> เจออะไรอ่ะ พี่ม่อนทำอะไรครับไลฟ์สดครับ ไลฟ์สด อยู่ที่บ้านนะครับ เฮ้ย เฮ้ยนี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้สวยต้นนี้สวย ดู เนี่ยเขาจะมีความแบบ เหมือนแฟนตาซีเลยอะเฮ้ย มะพร้าวนะ กินมะพร้าวไหม ทุกคนกินมะพร้าวไหม กินมะพร้าวไหม เด็ดมะพร้าวกินดีกว่า เฮ้ย ถูกกำจัดสำหรับผู้ชมบางส่วนไลฟ์ของคุณมีธีม ทำให้ผู้ชมบางคนรู้สึกไม่สบายใจและได้ถูกกำจัด การมองเห็นเหตุผลแอลกอฮอล์ยาสูบและยาเสพติดฮะ ฮะ มะกรูดอะนะ ทำจริง แปลกๆ มะพร้าวเป็นเหตุ งงกันอะ คือมันบ้านผมไงประเด็นอะ จริงปะ นี่มันเรื่องจริงปะ นี่เราแบบ ของจริงปะเมื่อกี้เนี้ยทุกคน เมื่อกี้มันจริงปะเดี๋ยวนะ ผมว่านะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะฮะ บางทีมันแบบ มันไอ้นี่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ไม่เอาผมว่าแบบ <laughs> ผมอุ๊ย ผมไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ นักวิ่งใช่ผมนักวิ่งตัวจริง ของจริงกลางวันแสกๆ อุ๊ยโทษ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  โทษโทษ ขอบคุณครับ ตกใจเสียงของขวัญอะ โอ้ย หยุด เดี๋ยวนี้นะ ไม่กลัวครับ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย นี่มันคือป่า นี่ทุกคนเคยเห็นหัวปีเปล่า หัวปี ไปทำน้ำพริก ทำดีๆครับ ใช่ผมมาพยายามทำดีๆแล้ว ยังไม่ชินอีกอะ บ้านผมอะเนี่ยแท้ๆนะลองเดินเข้าไปก่อน เดินได้เดินได้ งูไม่ฉกใช่ไหมไม่มี อย่าพูดอย่าพูด มันทางแปลกๆว่ะ ไปดีกว่า ไปดีกว่า ข้างหลังโกรธปะครับอะไร ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้นอะ โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กลับมาอยู่ที่เดิมเลย safe zone ระวังแตนต่อยว่าไง ใช่ จริงๆบ้านผมมีแตนนะ แต่ไม่รู้ว่ามันหายไปยัง รังมดเหรอ จริงปะเนี่ย หลงหรือเปล่า ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ใช่ครับ เจอไปเมื่อกี้เนี้ย เมื่อกี้นี้ผมชอบแบบไปเดินเล่นนะ ไม่มีไร นี่ไงตรงนี้ไง เรามาที่เดิม อยู่ตรงนี้ อยู่ราชบุรีครับ ผมอยู่ราชบุรีครับ อยู่ราชบุรีครับ หยุด มีเพื่อนเล่นรอ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันถึง เงียบ นะ สงบสงบนี่แหละที่ผมบอกนะฮะแถวบ้านผมมัน ก็แอบค่อนข้างแรง นิดหน่อย นิดหน่อยเฮ้ยแต่บรรยากาศดีนะ ต้นไม้ใหญ่มันคุ้นๆ จริงเหรอ <laughs> ได้ครับทุกคนได้ครับก็อยากมาฝากนะฮะก็ปีใหม่นะครับ ทุกคนไปเที่ยวไหนกันนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะ นั่นแหละ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่ไม่ได้ไปไหน ใครนะครับที่ไม่ได้ไปไหนก็สามารถไปฟัง playlist Diamond ได้นะครับ playlist Christmas Diamond ได้นะครับที่ช่อง D My Studio นะครับผมก็ตั้งใจทำมากๆแล้วก็ปีใหม่นะครับก็จะมีเขาเรียกไงดีนะ มีแบบ อะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูแน่นอน ที่ช่อง D My Studio นะครับก็ฝากทุกคนไปติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ ขายของช่ำแน่นอน เรามาขายของกันนะครับ แล้วปีใหม่ไม่ได้ไปไหนกันเหรอครับนี่แต่ละคนไปไหนกันบ้างครับเนี่ยอยากรู้อยากรู้ หนุ่มยูทูบเบอร์นี่นอนข้ามปีบอกอยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหนเลยครับมา มีผีไหมบอกงี้ไม่มี ไม่มีผีผมว่าบ้านผมแบบผีไม่ค่อยมีไม่แน่ใจแต่ว่าแบบ ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นแบบว่า เห็นเป็นเสียงมากกว่าชอบมาเป็นเสียง อ๋อ เห็นรูปน้อง เห็นอยู่เห็นอยู่ <laughs> ใช่จะได้ยินเป็นเสียงมากกว่าแต่ไม่ใช่เสียงแบบ เรียกไงดีอ่ะมันไม่ใช่เสียงแบบว่าเสียงคนเสียงแบบที่ได้ยินตามหนังอ่ะมันเป็นเสียงแบบว่าเสียงเดินเสียงทำนู่นทำนี่กิ๊กกักกิ๊กกักอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบบางทีแบบตอนมืดๆเนี้ย ปกติแล้วอ่ะเราจะรู้สึกไปเองใช่ไหมว่าแบบเออมันจะมีคนแบบแอบมองเราอยู่อะไรเงี้ยตอนผมแบบ ลงมาจากบ้านตอนกลางคืนก็มีบ้างก็จะมีแบบเหมือนแบบคนแบบมองแบบ มองอยู่อย่างนั้นนะน่ากลัวมาก เวียนหัวจริงปะ อ๋อเราจะอ้วกแตกแหละอ่ะจริงปะอ่ะอยู่งี้ อยู่งี้ คนจริงเหรอคะ จริงครับจริงคนจริงครับ อืม จริงครับนะฮะทุกคนก็ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับช่อง D My Studio นะฮะแล้วก็สามารถไปฟังเพลงแบบ Official ได้นะครับทาง One Music นะครับ กลับบ้านนะครับก็ว่าจะไปเที่ยวนิดหน่อยครับ ในราชบุรีนะฮะ ก็ ทุกคนฝากด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอ กันนะครับ ขอให้สนุกครับทุกคนปีใหม่ ปีใหม่ก็เป็นคนใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับบ๊ายบาย